คุณเคยเห็นรถที่ทำให้คุณต้องหยุดมองแม้เพียงเสี้ยววินาทีไหม วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่ไม่ใช่แค่รถธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างตำนานแห่งท้องฟ้ากับความหรูหราระดับพรีเมียมบนถนน Hawker Hurricane MKII Gold Rush ที่ไม่ใช่เครื่องบินรบแต่มันคือรถยนต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินรบในสงครามโลกครั้งที่สอง แม้ชื่อจะฟังดูเหมือนเครื่องบิน แต่จริงๆ แล้วนี่คือรถยนต์สุดพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนรักความเร็ว ความแปลกใหม่และดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร Hawker Hurricane MKII เดิมทีเป็นชื่อของเครื่องบินรบจากอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะในยุทธการแห่งอังกฤษมันเป็นเครื่องบินที่แข็งแรงทนทานและเป็นที่รักของนักบินวันนี้มันกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของรถยนต์ภายใต้โปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า Gold Rush Gold Rush คือชื่อของเวอร์ชั่นพิเศษที่ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหรา ด้วยการเคลือบสีทองที่เปล่งประกายเหมือนทองคำแท้ สะท้อนแสงทุกมุมมองเมื่ออยู่ใต้แสงอาทิตย์ หรือแม้แต่ใต้ไฟถนนยามค่ำคืนตัวถังถูกออกแบบให้มีลวดลายคล้ายเครื่องบิน พร้อมหมุดย้ำจำลองเหมือนลำตัวของเครื่องบินรบ ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังขับเครื่องบินอยู่บนถนน สิ่งที่ทำให้ Gold Rush ไม่เหมือนใครคือการเลือกใช้วัสดุระดับพรีเมียม เช่นคาร์บอนไฟเบอร์แท้อลูมิเนียมเกรดการบินและภายในที่บุด้วยหนังแท้เย็บมือจากอิตาลี ทุกส่วนได้รับการประกอบอย่างประณีตจากช่างผู้เชี่ยวชาญ โดยใช้เวลากว่า 2,000 ชั่วโมงต่อคัน ด้านสมรรถนะ Hawker Hurricane Gold Rush ใช้เครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.0 ลิตรที่ปรับจูนพิเศษเพื่อให้เสียงคำรามคล้ายเครื่องยนต์เครื่องบินยุคสงคราม ตัวเลขกำลังแรงม้าสูงกว่า 700 แรงม้าทำความเร็ว 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.2 วินาทีและมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 340 กิโลเมตร ชั่วโมง แม้จะเร็วแรงแต่นี่ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตธรรมดา เพราะการขับขี่ของมันถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนการนั่งในห้องนักบิน คอนโซลหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากแผงควบคุมของ Hawker Hurricane ของจริงมีสวิตช์แบบ toggle switch ปุ่ม push start ที่คล้ายการสตาร์ทเครื่องบินและมาตรวัดที่จำลองมาจากของยุค 1940 ระบบกันสะเทือนแบบปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลบนถนนทั่วไป แต่สามารถแข็งกระด้างขึ้นทันทีเมื่อเข้าสู่โหมดสปอร์ต ล้อแม็กฟอร์จอ 20 นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงจากมิเชลินพร้อมระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่หยุดได้แม่นยำทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยรายละเอียดที่แสดงถึงความพิถีพิถัน เบาะนั่งแบบ bucket seat ที่โอบกระชับลำตัวแผงประตูบุหนังแท้สลักลายมือและที่พิเศษที่สุดคือแผ่นป้ายชื่อรถแบบโลหะทองเหลืองสลักหมายเลขประจำคัน เนื่องจากโกรัชผลิตเพียง 25 คันทั่วโลกเท่านั้น เรื่องราวเบื้องหลังการสร้างรถคันนี้ยิ่งน่าทึ่ง เพราะมันไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อการขายในตลาดทั่วไป แต่มันคือโปรเจกต์พิเศษที่ร่วมมือระหว่างบริษัทออกแบบรถสั่งทำพิเศษในอังกฤษ กับอดีตนักบินรบผู้มีความฝันอยากฟื้นฟูตำนานของ Hawker Hurricane ในรูปแบบที่คนรุ่นใหม่สัมผัสได้ ทุกองค์ประกอบของโกรัชถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความรู้สึกเหนือระดับทั้งในด้านอารมณ์รูปลักษณ์และเสียงการขับมันไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B แต่มันคือการพาคุณย้อนเวลาไปยังยุคที่เกียรติยศและความกล้าหาญคือทุกสิ่ง เมื่อคุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมัน มันจะไม่เหมือนเสียงของรถยนต์ทั่วไป แต่เป็นเสียงที่ลึกหนักแน่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนเสียงของเครื่องบิน Spitfire หรือเฮอริเคนที่ทะยานผ่านท้องฟ้าในสนามรบ แม้ราคาจะสูงถึงกว่า 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 110 ล้านบาทไทยแต่สำหรับนักสะสมหรือผู้หลงใหลในตำนานสงครามโลกครั้งที่2 รถคันนี้คือของสะสมที่ไม่มีค่าเปรียบได้ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่ซื้อโกรัชจะได้รับประสบการณ์พิเศษคือการได้เข้าอบรมกับอดีตนักบินรบ ได้ขับรถบนสนามบินเก่าในอังกฤษ และยังได้บินไปกับเครื่องบินฮอว์เกอร์เฮอริเคนตัวจริงเพื่อสัมผัสประสบการณ์แบบเต็มรูปแบบ ไม่แปลกใจเลยที่มันกลายเป็นรถที่คนพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ทั้งในกลุ่มนักสะสมรถหรูบรรดานักประวัติศาสตร์และเหล่าแฟนคลับของสงครามโลกครั้งที่สองเพราะมันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ พร้อมเสียงคำรามของตำนาน และถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่รถโชว์ที่ดูอย่างเดียว ห้ามขับคุณคิดผิดเพราะโกรัชถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริงมีใบรับรองการขับขี่บนถนน ถูกต้องตามกฎหมายในหลายประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าใครที่ได้เห็นต่างต้องเหลียวหลังมอง มันไม่ใช่แค่สีทองที่ดึงดูดแต่คือดีไซน์ที่แฝงความหมายความกล้าหาญและเกียรติยศในทุกมุมมอง ท้ายที่สุดแล้ว Hawker Hurricane MKII Gold Rush คือบทพิสูจน์ว่าตำนานไม่ได้ตายไปกับอดีตแต่มันสามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในรูปแบบที่หรูหราเร้าใจและน่าหลงใหลอย่างไม่มีวันลืม